พี่ก็ชอบพาไป
มาดูท่อนโซโล่กลางครับเพลงนี้อยู่ใน key C minor เริ่มต้นด้วยสายสองช่อง ที่สิบเอ็ดครับดันเสียง คลายลงมา แปด สิบเอ็ด ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบดันเสียงคลายลงมาแปด สายสี่ช่องที่สิบ อ่าจุดแรกพอชุดที่สองเหมือนเดิมครับดัน สายสองช่องที่สิบเอ็ดเหมือนเดิม แปด สิบเอ็ด ขึ้นมาสายสามเหมือนเดิมครับดันสายสามช่องที่สิบ คลายลงมาแปด สิบ ลงไปสายสองช่องที่แปด อ่าพอชุดต่อมาชุดที่สามเหมือนเดิมเหมือนชุดแรกดันสายสามสายสองที่สิบเอ็ดเหมือนเดิม แปดสิบเอ็ด แปด สายสามมันต้อง เหมือนเดิมครับสิบ ดันแปดสายสี่ช่องสิบ พอชุดที่สี่ตรงนี้ สิบเอ็ดแปดสิบเอ็ด ลงไปสายหนึ่งช่องที่สิบ ดันครึ่งเสียง สิบ แปด อ่าตรงนี้ตรงนี้ท่อนท่อนยากตรงนี้ กลางนิ้วเยอะนะฮะกลางนิ้วเยอะอีกหนึ่งเนี่ย นิ้วก้อยสายสี่ช่องที่สิบสองแล้วก็นิ้วชี้ช่องที่แปด ดันช่องที่สิบสองก่อน แล้วจากนั้นก็แปดสิบสองแปดหามาออนมาพุทออฟกลับ แล้วก็นิ้วกลางเข้ามาสายห้าช่องที่สิบ ลงไปสายสี่ช่องที่แปด สิบสอง สายสามก็จะเป็นแปด สองอ่าไป หามาออนพุทออฟ อ่าพอชุดต่อมาก็เหมือนเดิมตรงนี้สายสาม สองแปดหา เริ่มต้นที่สายสามช่องที่สิบสองก่อน แล้วมันแปดสิบสองแปดหามาออฟพุทออฟ สายสี่ก็เป็นช่องที่สิบ ลงไปสายสามช่องที่แปด สอง ลงไปสายสองช่องที่แปด สิบเอ็ด อ่า พอชุดต่อมาก็เป็นช่องที่สิบเอ็ดนี่ แปด หามาออนมาสิบเอ็ด พุทออฟมาแปด สายสามช่องที่สิบ ลงไปสองที่แปดสิบเอ็ด อ่าไปสายหนึ่งช่องที่แปด สิบเอ็ด อ่าชุดต่อมาก็ขยับมาเป็นช่องที่สิบสามสายหนึ่ง ครับช่องที่สิบเอ็ด hammer on มาสิบสาม pull off กลับมาช่องที่สิบเอ็ด เหมือนเดิม ทีนี้มาสายสองที่สิบสาม เอ็ด สาม อ่าว่าบาดาลสายหนึ่งช่องที่สิบเอ็ดสิบสิบสาม ประมาณนี้ครับตรงเนี้ย ก็จะมีโคกไอ้ลูกโคเมติก ประมาณนี้ลูกเนี้ยสิบสามสามสิบสองเอ็ด สายสองก็เหมือนเดิม สิบสามสิบสองเอ็ด สายสามก็จะเป็นสิบสอง เอ็ด สิบนี่มาสายหนึ่งนี่เป็นสิบสามสิบสองสิบเอ็ดสายสองก็เหมือนกันสิบสาม พอไปสายสามสิบสองเอ็ดสิบ อารมณ์บาขยับเป็นสายสองช่องที่แปด สายสามช่องที่สิบ แปด สายสี่ช่องที่สิบ แปด อ่าเรามาสายสองสายสามช่องที่แปด สายสี่ช่องที่สิบ ประมาณนี้ครับ